เมื่อกี้นี่ไป ไปตามเด็กน้อยครับ เด็กน้อย แอบ หนีออกจากห้องไปเล่นของห้องคนอื่นครับ มาครับ กับข้าวแลงครับ จะย่างปลาหมึกก่อนครับ ย่างปลาหมึก ราดน้ำซีฟู้ดครับมื้อนี้บ่ มื้อก่อนน่ะอาจจะเป็นปูครับมื้อนี้จะเป็นปลาหมึกครับ นี่ ช่วงนี้กินอาหารทะเลบ่อยๆครับ เอามาย่างครับ พี่น้อง ส้มผักแป้น ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นหอมบัวครับ เคยกินบ่ครับส้มส้มผักแป้น หอม ซื้อมาครับยี่สิบบาท ตอนแรกก็เข้าใจว่า ส้มผักบุต้นหอม ครับ สำหรับ เมื่อวานเนี่ยครับไอ มีเคยเจอคำถามแบบเดียวกับผมบ่ครับ มีคน เพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละครับ บ่เจาะจงถึงถึงเพื่อนคนอื่นครับ เพื่อนร่วมงานนี่แหละครับ ถามผมมาตรงๆเลยครับว่า เอ้า เฮ็ดเฮ็ดคลิป YouTube บ่มีคนติดตามบ่มีคนเบิ่งบ่อายบ่ผมขอตอบในคลิปวิดีโอผมเลยนะครับ ว่าบ่อายครับ เฮ็ดเพื่อความสนุกครับบ่ได้ว่าเฮ็ดเอาเป็นเอาตายครับ อันนี้เพื่อนคนไหนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบผมนี่ ช่วยคอมเมนต์เอ่อ ให้คำแนะนำได้นะครับ ว่าจะตอบตอบโต้กับบุคคลประเภทนี้ได้จั่งใดครับ เหมือนแบบว่าความคิดคับแคบครับ อันนี้ขอระบายครับภายในในคลิปนี้เด้อครับ กับข้าว ปลาหมึกราดครับ สังเกตเบิ่งพริกเอานะครับ จะเผ็ดร้อนขนาดใด กับข้าวง่ายๆครับ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นครับ กิน เฉพาะไปทำงานอย่างเดียวครับส้มผักแป้น เคยกินบ่ครับเนี่ยแซ่บๆ ขาดบ่ได้ครับซุปหมักมี่กับข้าวง่ายๆครับ กินนำกันครับ ครับ คลิปนี้ก็พ้อกันแค่นี้นะครับ มีเวลาหน่อยครับ ต้องรีบไปทำงานครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสองทุ่มแล้วครับ อ่ารถเดี๋ยวบ่ทันรถครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ